สวัสดีครับ วันนี้ อู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่ง ทีมงาน Krumutchaa นะครับ จะมาแนะนำในเรื่องของการ เลี้ยงแหนแดง ด้วย วัสดุเหลือใช้ เนี่ยเริ่มต้นจาก เราเอา ผ้าดำที่เขาไป รองพื้นแต่ของเราเนี่ยเป็นผ้าดำที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เป็นผ้าขนาดบาง แต่เรามาปูเป็น2ชั้น เพื่อจะมาทำเป็น บ่อน้ำตื้น เลี้ยงแหนแดงตัวนี้ก็คือพวกท่อนี่ก็คือจะเป็นท่อที่เราเหลือใช้ เราก็เอามาทำเป็นกรอบ เพราะว่าจะไม่ให้ แหนมันกระจายออกเวลาน้ำขึ้น ฝนตกน้ำก็จะขึ้น แล้วก็มีพวกขวดน้ำมาทำเป็นทุ่น ให้มันลอยตัวไม่ให้ แต่ส่วนที่มันออกไปได้ก็มีนะครับออกไปได้ก็มีแต่ก็ไม่ได้เสียหายเนี่ยดูจากตัวนี้เลยครับ ดูจากที่มันออกมาพวกนี้พอความชื้นเหมาะสมเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นมอสเป็นเฟิร์นแล้วก็เป็นปุ๋ยพืชสดพอมันแห้งมันก็จะเป็น ปุ๋ยให้กับพืชส่วนนี้ไปในตัวเลยอันนี้ก็คือส่วนที่เขาหลุดออกมาจากกรอบแล้วเขาก็มาขยายตัวเองอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เลยอันนี้คือส่วนของการที่เรานำวัสดุเหลือใช้ก็คือ ผ้าดำนะครับผ้าดำขนาดบางไม่ใช่ผ้าขนาดหนาเพราะว่าเราเอาของ ที่เหลือใช้ของเราอย่างสแลนนี้ก็เหมือนกันเราก็เอาของที่เราใช้แล้วไม่ได้ใช้เราก็เอากลับมารีไซเคิลก็ทำเป็น การแดด พรางแสงให้กับเขา นี่ก็คือส่วนที่เราใช้ แต่ในกรณีที่แดดไม่จัดเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดู สำหรับตัวอื่นนะครับสำหรับตัวอื่นว่าเรามีอะไรบ้างในการ ที่จะมาทำเป็นวัสดุเหลือใช้ที่เราเอานำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ก็เริ่มจากตัวนี้เลยครับตัวนี้ก็คือ ตัวนี้พระเอกเลยนะครับตัวนี้ก็คือเป็นอ่าง เด็กเล่นนะครับอ่างเด็กเล่น คือตอนนั้นก็ใช้ได้แต่พอต่อมามันจะรั่วเด็กเล่นไม่ได้เราก็เอามาปะ มาซ่อมแล้วก็สามารถที่จะเอามา บรรจุน้ำได้แล้วก็ ใส่แหนแดงเข้าไปเลี้ยงดูครับสวยงามมากเลยตัวนี้ก็คือประโยชน์จากตัวนี้ ส่วนในเรื่องของกระมังนะครับก็เป็นกระมังเก่าที่เรา เหลือใช้ที่เราไม่ได้ใช้ถ้าตัวไหนมัน รั่ว เราก็ เอาดินน้ำมันหรือดินเหนียวมาอุดซะก็ใช้ได้เหมือนกัน และที่เห็น ตั้งเรียงรายอยู่ตรงนี้ก็คือ กระถางดอกไม้เมื่อก่อนก็จะเป็น กระถางโป๊ยเซียนพวกตระกูล เศรษฐีต่างๆนะครับ พอหมดยุคนั้นแล้วไม่ได้ใช้เก็บไว้เฉยกองไว้ เราก็เลยเอานำมาประยุกต์ก็คือ นำเอาดินเหนียว มาอุดรูมันซะ แล้วก็ใส่ ปุ๋ยขี้วัวเข้าไปใส่น้ำหมักเข้าไปแล้วก็ เอาแหนแดงมาปล่อย ถึงจะขนาดเล็กแต่เราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากส่วนนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือประโยชน์จากการใช้วัสดุเหลือใช้ต่างๆสามารถ นำมาปรับใช้ธรรมะมาใช้เราไม่ต้องไปลงทุนเยอะเพราะว่าสำหรับ ท่านที่ เริ่มต้นก็แนะนำว่า เราหาวัสดุเหลือใช้ก่อน เอามาใช้ไม่ต้องไปลงทุนเยอะเราทำเป็นงานอดิเรกเราทำเป็นอาชีพเสริมได้ และส่วนหนึ่งที่มันได้ประโยชน์นะครับนอกจากจะเป็น ปุ๋ยพืชสดแล้วนอกจากจะเป็น อาหารสด วันนี้จะสาธิตในเรื่องของ เอาไปให้ไก่ไข่กินเดี๋ยวตามมาทางนี้เลยครับ นี่นะครับก็คือ ส่วนที่มันใช้ได้แล้ว เราก็บางส่วนเราก็จะ ตักไปให้ไก่ไข่กินแต่ที่บ้านเลี้ยงไก่ไข่ไว้11ตัว ก็จะไข่วันละ6 ถึง 8 ถึง 9 ฟอง แต่เราเพื่อเป็นการประหยัด ค่าอาหารประหยัดต้นทุนลงมาบ้างไก่เขาจะชอบพวก ผักพวกหญ้าอยู่แล้วเราก็เอา แหนแดงมาให้เขากิน วันละ2เวลานะครับเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเดี๋ยวจะตักเลยนะครับ เราจะตัก นี่ก็เราจะนำ แหนแดงสดๆเนี่ยแหละครับมาให้ไก่กินไก่ไข่เขาจะชอบไหมเรามาดูกันว่าเขาจะ ชอบกินแหนแดงไหมนี่ดูสิครับเนี่ยเขาก็จะชอบเพราะว่า ทุกวันก็จะตักมาให้เขากินแบบนี้ก็คืออย่างน้อย เราก็จะได้ลดต้นทุนในการ ค่าอาหาร ค่าข้าวเปลือกแล้วก็เป็นอาหารเสริมให้เขาอีกด้วยเนี่ยเขาจะกินอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ เพราะว่าปกติไก่เขาก็จะชอบกินหญ้า กินผักอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ปล่อย เขาก็เลยไม่ได้กินเราก็ต้องหามาให้เขากิน ก็คือแทนที่เราจะไปใช้เป็นปุ๋ยอย่างเดียวเราก็ไปเป็นอาหารของสัตว์ด้วย อันนี้ก็คือ ข้อดีของ การเลี้ยงแหนแดงนะครับก็คือส่วนใหญ่เราจะเน้นในเรื่องของการประหยัดเพราะว่าลดต้นทุน ทุกอย่างก็เป็นเราเอาเป็นของ เหลือใช้ก็จะ ประหยัดได้มากนะครับ ในของเล้าไก่ก็เหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เราเป็นวัสดุเหลือใช้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ ของการ เลี้ยงไก่ไข่พอไปเอื้อกับ การเลี้ยงแหนแดงแล้วก็จะได้ ช่วยกันนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของ คำแนะนำมาแบ่งปันให้กับทาง ทุกท่านนะครับที่สนใจก็สามารถติดตามได้ที่เพจของ ครูมัจฉา หูข้าวหูน้ำฟาร์มมิ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีคำแนะนำ แบ่งปันแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมีอะไรดีๆมาแบ่งปันกันอีกครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ